เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริงตรัสสอนความจริงว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่งผูาพากันตั้งอ,อกตั้งใจเรามาชุมนุมกันในศาลาการปร,รียนนี้ก็มุ่งหมายก็เพื่อที่ชะ มาทำความสงบกายสงบใจไม่ได้มุ้งอย่างอื่นเมื่อความมุ่งหมายมีอย่างนี้ก็ทำใจของตนลงไปในขนาดนี้แหละอย่าไปอ้างว่าเมื่อไปถึงกุฏิแล้วจึงค่อยนั่งภาวนาถึงสำรวมจิตอย่างนี้ไม่ถูก เราถือเอาปัจจุบันเป็นที่ตั้งเราอยู่ที่นี้เราก็ภาวนาอยู่ตรงเนี้ยกาหนดใจให้แน่วแน่ลงไปเพราะว่าใจที่ไม่ได้ฝึกนี่นะมันสงบลงไม่ได้มันย่อมยึดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นอารมณ์แล้วก็คิดปรุงแต่งเรื่อยเป,ปอยพะยงนั้นนี่ะจิตที่ไม่ได้ฝึกให้สงบนะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงมีการฝึกกันพยายามคมจิตเอาสะกดจิตไว้หายใจเข้าก็สะกดจิตไว้อย่าให้มันคิดหายใจออกก็สะกดไว้อย่าให้มันคิดอ,อันนี้เดี๋ยว่าพูดกันอย่างรวบรัดตัดตอนเราฝึกตัวเองไหมเขา่าอย่างนั้นแหละ ตัวเองฝึกตัวเองตั้งแต่ไห้นแต่ไรมาไม่ค่อยได้คิดว่าจะฝึกต้นไม่คิดว่าจะทำจิตให้สง,งบมีแต่ปล่อยจิตให้ไหลไปตามกระแสของโลกนี่ส่วนมากเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นผู้ใดมารู้ตัวแล้วว่าการปล่อยจิตให้ไหลไปตามกระแสของโลกนั้นนะมันพ้นจากทุกไปไม่ได้ มันเกาะมันคล้องอยู่ในโลกนี้แล้วมันก็เป็นทุกอย่างเช่นที่เราเกิดมาในปัจจุบันนีเแหละมีลูกมีกายอันนี้มาแล้วก็ต้องมาทะนุถนอมมาดูแลรักษากันอยู่อย่างนี้ประคบปังงมกันอยู่อย่างนี้เพราะร่างกายเนี่ยมันเนื่องอยู่ด้วยอาหาร ถ้าไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วมันก็ทำรุดทรุดซอมไปเท่านั้นเองนะตั้งอยู่ไม่ได้เลยงานนั้น,น,นจึงตรงใหน,นหาเลี้ยงมันอยู่เนี่ยนี่เราดูเอาในปัจจุบันนี่นะเนี่ยความคล่องอยู่ในโลกมันเป็นอย่างนี้แหละนี่ก็ดูเอาในปัจจุบันนี่เลย ในอดีตที่ลงมาแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละจิตมันก็คล่องอยู่อย่างนี้ก็เป็นทุกข์อย่างเนี้ยเหมือนกับปัจจุบันนี้เองในอดีตที่ล่งมาแล้วก็ดีถ้าหาว่าปล่อยจิตให้มันคล่องอยู่นี้ต่อไปอนาคตเบื้องหน้าก็จะเป็นอย่างอย่างอยู่ปัจจุบันนี้แหละเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบาก ไอคนที่มีกิเลสตัณหายอมจิตให้หนาแน่นเข้าแล้วมันไม่รู้สึกเป็นทุกข์เท่าไหร่หรอกมีแต่ความลื่นเลิงบันเทิงอยู่ในใจมองไม่เห็นทุกข์เมื่อกิเลสตัณหามันยอมจิตนะนั่นแหละมันมองไม่เห็นทุกข์อะไผู้ที่มองเห็นทุกข์ได้นั่น ก็พอเพิกตัณหาอาวิชชาออกไปเมื่อ,อวิชาตันหามันเพิกออกไปใจสงบใจพองใสขึ้นมานี่อะไรมากระทบน้อยหนึ่งก็รู้สึกได้เมื่อใจมันสงบผองใสอยู่นะมันเป็นอย่างนั้นมันต่างกันนะถ้าใจถูกกิเลสเคลือบแฝงอยู่หุ้มพออยู่ อย่างนี้นี่อารมณ์ต่างๆกระทบกระทั่งไปมันไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่หรอกมันแฝงอยู่ด้วยความอยากความปรารถนามันไม่ค่อยเห็นว่าเป็นทุกข์เป็นโทษอะไรเพราะมันมุ่งอใน,นสิ่งที่ตนชอบใจนั้นเป็นอารมณ์เมื่อได้สิ่งที่ตนชอบใจมาแล้วถือว่าเป็นความสุขสบายดีนี่ ที่เมื่อยังไม่ได้สิ่งที่ตนชอบใจมันก็เป็นทุกขก์โวนกวายคิดแสวงหาอยู่อย่างนั้นเนี่ย <c oughs> การแสวงหาไม่ใช่ว่ามันเป็นสุขเมื่อไรเป็น <c oughs> ทุกข์อย่างไรากาดเพราะว่าเสี่ยงภัยอันตรายบางคนก็เลยถูกฆ่าตายถ้าก็มีก็พราความอยากได้ทรัพย์สินเงินทองภายนอกนั้นเนี่ เป็นมูลเหตุเดี๋ยวไปกระทบกระทั่งกับผู้อื่นเข้าเขาไปวางแผนสังหารเสียนีเย่เรื่องความอยากได้ทรัพย์ยศศักิ์อะไรในโลกอานิวาทอันนี้มันเต็มไปด้วยภัยอันตรายอย่างวันเพราะพทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็พิจารณาเห็นอย่างนี้แหละ จึงได้ละความอยากความปรารถนาในโลกนี้ลงเมื่อความอยากมันน้อยเบาบางออกไปจากจ,จิตใจนี่ได้เท่าไรใจมันก็สงบเข้าไปเท่านั้นแหละใจมันก็เยือกเย็นสบายไปเคยร้อนแล้วอุมาแต่ก่อนก็ค่อยผ่อนหนักเป็นเบาไปเรื่อยๆไปข้อนี้ผู้ปฏิบัติจะต้องรู้เองเห็นเองคนอื่นรู้ให้ไม่ได้หนอก ดังนั้นให้พากันเพ่งพินิษพิสูจน์ดูตัวเองให้รู้เมื่อตอนเองละความอยากความปรารถนาน,นั้นลงไปแล้วอย่างนี้มันเป็นสุขสบายแค่ไหนเพียงไรอันนี้มันก็เป็นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติจะรู้เองขึ้นมาว่าเมื่อความอยากระงับไปแล้วความสุขความสบายใจเป็นยังไงมันรู้เองขึ้นมาบ่บนี้ มันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าผู้ที่ระง,งับความอยากไม่ได้มันก็ไม่ได้ความเบิกบานใจเพราะว่าคิดอยากได้เมื่อคิดอยากได้แล้วไปเสแสงหาบางทีมันก็ไม่ได้ตามประสงค์ซ้าเลยก็ยิ่งหนักใจใหญ่แบบนี้ในโลกสันนิบาตอันนี้มันยุ่งเหยิงอยู่เนี่ยท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ท่านรู้ว่าโรคนี้มันเต็มไปด้วยปัดเต็มไปด้วยความวุ่นวายความยุ่งเหยิงต่างๆอันนี้ท่านก็ไม่ยึดไม่ถือปล่อยวางมันอตามคําสอนของพระพุทธเจ้าก็พยายามปล่อยพยายามวางไปเรื่อยๆเ,เมื่อจิตมันวางไปได้เท่าไหร่มันก็เบาใจไปเท่านั้นอมไม่หนักไม่นวงอย่างนี้แหละ ถ้ามันวางได้หมดจริงๆไอความปรารถนาในใจทั้งหมดมันก็ดับไปหมดเลยก็มีแต่จิตร้วนๆจิตวงเดียวเท่านั้นไม่มีตันหาอะไรแทรกอยู่ภายในนั้นเลยอย่างนี้ให้ภากันสัน,นิฐานดูให้ดีการภาวนาความมุ่งหวังก็เพื่อที่จะให้กำหนดรู้เท่าทุกข์ตามเป็นจริง แล้วก็เพื่อที่จะกำหนดละสมูไทยอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ซ้ำซ้ซากๆากไม่รู้จบรู้สิ้นนั่นแหละภาวนาก็เพื่อที่จะได้เห็นโทษแห่งแห่งความยึดมั่นถือมั่นในขันห่ากาเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเมื่อมันเห็นโทษแห่งความยึดถือนด้ว่าเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบาก ช่นนี้มันก็จะเบื่อหน่ายไม่ยึดไม่ถือค่อยคลายความยึดถือไปทีละน้อยละน้อยไปที่นั่นเราเมื่เห็นด้วยตนเองเนี่ยันผลที่เกิดจากอ้ความคลายเสียซึ่งอุปทานความยึดมั่นถือมั่นผลมันจะปรากฏในปัจจุบันนี้ให้เห็นเลยคือความสุขความสงบความเย็นใจนั่นแหละคือผลแห่งการละอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นให้คิดดูให้ดีถ้าพูดกันอย่างนี้ผู้เพ่งพิจารณาดูแล้วมันก,มนก็มันก็ไม่เห็นตัวเห็นตนอะไรไม่ทราบจะไปให้ละได้ยังไงเอาไม่เห็นยังไงรูปร่างกายอันนี้ตาหนังเราก็ยังมองเห็นอยู่แล้วนี้มันช้ำลึกอยู่ยในกระรู้อยู่นี้ทำไหมถึงจะว่าไม่รู้ไม่เห็น ส่วนนามธรรมนั้นเราก็รู้ได้โดยการสัมผัสนี่ระหว่างกายกับจิตสัมผัสกันมันก็เกิดทุกขเวทนาบ้างทุกขเวทนาบ้างเกิดอุเอขาเวทนาบ้างตลอดถึงเวทนาห้าโสมนัสสะเวทนาโทมนัสสะเวทนานี่ความยินดียิ่ง ความเสียใจยิ่งเนี่ยวความยินดีมากความเสียใจมากนี่นะรวมกันเข้า,าเรียกวทนาห้า <Yeah. S 2> ไอเวทนาเหล่านี้ก็เกิดจากสัมผัสดังนั้นเมื่อเรามาเพ่งดูลมหายใจเข้าหายใจออกกับระหว่างกับจิตเนี่ยเราก็รู้ได้เลยว่าอันเวทนาต่างๆนี้มันเกิดจากผัสสะคือความถูกต้อง แท้ๆว่างั้นไม่มีใครมาสร้างให้ใครหรอกแต่พอจิตกับกายไปสัมผัสขึ้นเข้าแล้วมันก็เกิดเป็นเวทนาขึ้นถ้าร่างกายเป็นปกติดีไอความรู้สึกสัมผัสกับร่างกายของจิตนี่มันก็เฉยๆมันก็ไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับร่างกายอันนี้อันนี้ท่านก็เรียกว่า จิตเสวยอา,อารมณ์มันเป็นกลางไม่ดีไม่ชั่วไม่สุขไม่ทุกข์ท่านท่านเรียกว่าทางมัฌิม,มาปฏิปทาข้อปฏิบัติสายกลางอย่างนั้น <c oughs> เพราะฉะนั้นแหละให้พึ่งพากันตั้งสติสัมปชัญญะสำรวมจิตใจของตนเข้าไป มันไม่เหลือวิสัยหรอกว่าแต่ใจเราชอบก็แล้วกันถ้าใจไม่ชอบแล้วก็อย่างว่าเนะี่ยแม้จะมีพูดแนะนำยังไงมันก็ไม่เอาอ่ะเพราะมันไม่ชอบนี่แต่อย่างนั้นที่มันไม่ชอบก็เพราะมันมองไม่เห็นมองไม่เห็นหนทางออกจากทุกข์อันพูดที่ชอบนั่นหรอกพะมองเห็นเป็นลางๆไปแล้ว อย่างมองเห็นว่าอ้าวถ้าเรามาภาคเพียรพยายามละความอยากในหัวใจนี่ให้มันน้อยเบาๆไปเท่าไลรความทุกข์ใจมันก็น้อยลงไปเท่านั้นความสุขใจมันก็มากขึ้นเมื่อมันมองเห็นทางอย่างนี้ช่องทางล้วมันก็ขยันแหละคนเราอะอยากมีความสุขยิ่งขึ้นไปนี่ก็ไม่อยากได้อะไรแต่มันเผออยากได้มารู้ตัวแล้วก็รีบกำหนดใจละมันเลย ไม่ไม่ยึดถือเอาไว้เลยความอยากต่างๆเวลานี่มันเวลาที่เราไม่ควรจะอยากได้อะไรเป็นเวลาที่เราจะต้องกําหนดใจรู้เท่าทุกสิ่งทุกอย่างและกําหนดใจให้สงบนิ่งอยู่ไม่ใช่เวลาที่เราจะไปรู้โน้นรู้นี้อะไรนี่ก็เตือนตนข้าอย่างนี้เลยบางคนน่ะ ภาวนาไปแล้วใจไม่สงบก็เดือดร้อนเอ๊ะเรานี่มันมีวาฒนาน้อยหรือว่าไงภาวนามานี่จิตไม่เคยสงบเลยเพราะว่อไอ้อจะว่าบุญวาสนาน้อยก็ใช่แต่เมื่อเรารู้ว่ามันน้อย้เราไม่ทำเพิ่มเติมมันก็น้อยอยู่นั่นเลยไปมันจะหาความสุขให้ยิ่งไวกวนั้นก็ไม่ได้อีกแล้ว นี่มันก็ต้องเตือนตนอย่างนี้เมื่อเรารู้ว่าเรามีบุญน,น้อยเราก็เล่งทำความดีให้มากขึ้นสร้างสมบุญให้มากขึ้นไปโดยลำดับไปสุดแลแ้วตะเรามองเห็นว่าทำยังไงจะเป็นบุญกุศลเราก็ทำเราพอทำได้ไม่เหลือบาก,ก่าแรงอย่างนี้เราก็ทำนี่โดยเฉพาะอภัยทาน เราให้อภัยแก่คนทั่วๆไปที่เป็นศัตรูกับตนที่คิดจองล้างจองผลาญตนอย่างนี้นะตนไม,ไ,มไม่ไม่พยาบาทตอบอโหสิกรรมให้ไปเลยอย่าให้มีเวรตอกันและกันเลยอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่างนี้เราเจริญเมตตาแผ่ไมตรีจิตให้อภัยแก่ศัตรูเรื่อยไป ท่านทำในใจอย่างนี้แล้วกรรมเวรเหล่านั้นมันก็ย่อมดับลงความคิดอาฆาตพยาบาทจองเวรของบุคคลที่กรงกันข้ามกับตนนั้นมันก็ค่อยเย็นลงเพราะว่าอนุภาพแห่งเมตตาธรรมมันก็ไปโดนบันดาลให้ผู้นั้นนี่ใจอ่อนลงเพราะว่าการเจริญเมตตาเฉพาะจเจาะจงแก่บ,บุคคล โดยตรงเลยเนี่มันมีกำลังมากเรื่องมันนะถ้าเราแผ่เมตตาทั่วไปไม่จำกัดบุคคลอย่างนี้กำลังบุญนะมันไม่มากพอมันก็กระจายไปทั่วมันก็มีกำลังอ่อนไม่สามารถที่จะไปกระตุ้นใจของผู้อื่นผู้ที่วายชนไปสู่โลกหน้านั้นให้รู้สึกตัวได้ให้รู้ว่าเอมีผู้ อุทิศสมกุศลมาให้เรากัมมังนี่อย่างนี้นะมันรู้ไม่ได้เลยเพราะว่ากําลังบุญมันน้อยผู้อุทิศก็อุทิศทั่วไปเลยอย่างนี้นะแต่ถ้าผู้ทาบุญมากๆผู้มีบุญมากมากอุทิศไปอย่างว่านี่ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณอย่างนี้มันก็พอพอไปได้พอบุญเขาหลายเขาเฉลี่ยไปให้แก่บุคคล ผู้ที่ควรจะได้รับอนุโมทนาส่วนบุญกุศลนั้นเขาก็ได้รับจริงออย่างนี้เพราะฉะนั้นเราอย่าไว้ใจคนอื่นเลยว่าเราตายแล้วขอจะทำบุญหาอย่างนี้นะไม่ควรคิดอย่างนั้นเพื่อว่าเขาไปทำให้ล่ะ,ะเราก็ยากเราก็ลำบากที่แบบนี้นะ,ะเราจะไ,ไว้ใจคนได้ยังไงอ่ะ แต่ใจตัวเองตัวเองก็ยังห้ามไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นอย่าไปไว้ใจคนมันจะจนใจเองมันว่ะเราทำเอาเสียแต่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยทำเอาให้เต็มความสามารถเนี่ยเรามีช่องทางไหนที่จะก่อให้เกิดบุญเกิดกุศลเราก็ทำเอาแหละเบรงั้นเมื่อเราทำถูกทางแล้วกุศลมันก็จเจริญยิ่งขึ้นไป นี่หมายความว่าชีวิตของคนเราเนี่จะมีความสุขมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับบุญกุศลโดยตรงไอ้บุญกุศลที่เป็นหนทางไปสู่โลกุตระธรรมอย่างนี้มันก็มีบุญกุศลที่นำจิตวิญญาณน,นี่ให้ไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าก็มี บุญกุศลที่นำดวงจิตวิญญาณนี่ให้เกิดเป็นคนอีกก็มีมันแล้วแต่ใครสร้างบุญมากน้อยเพียงใดบุญมันก็แต่งให้ตามกำลังของบุญที่คุณนั้นทำนั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้บางคนไปเห็นเขามีบุญเขารวยเงินรวยทองก็หาว่าเขานั่นช่อโกงอะไรต่ออะไร เอาสมบัติของผู้อื่นมาเป็นของตนเนี่ยเดาเอาทั้งที่ตนก็ไม่เห็นว่าเขาชอบโกงอะไรเห็นเขามีเงินแล้วนึกว่าเขาชอบโกงทั้งนั้นเลยเนั่นเรียกว,ว่าความอิจฉาลรืสิยามันก็เป็นกิเลสอันหนึง่งในอุปกิเลสที่หกนั่นแนหะดังนั้นเราจึงไม่ควรที่ไปอิจฉาหรืสศีคนอื่นเขา เขาทำดีเขาล่ำรวยเขามั่งมีแล้วก็อนุโมทนาสาธุด้วยเช่นนี้มันก็ไม่มีกรรมไม่มีเวรอะไรอ่ามันเป็นงั้นนี่แหละให้พึงพากันเข้าใจการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่สรุปใจความแล้วก็เพื่อที่จะมาชำระใจที่เศร้าหมองนี่แหละให้ผ่องใส ันถ้าใจเศร้าหมองขุ่มัวแล้วเป็นทุกข์เรื่องมันนะถ้าใจผ่องใสสะอาดแล้วเป็นสุขสบายดีดังนั้นนะทุกคนขอให้พยายามทำใจของตนให้สะอาดให้ผ่องใสอยู่ด้วยกุศลธรรมต่างๆดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้